ถ้าเธออ่อนแอก็แพ้ไป ถ้าเธออ่อนใจก็ไป
คุณพิมพ์ ฉันรู้นะว่าเป็นคุณพิมพ์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ส่งไอ้จอร์จกับยุนอาคืนมา ฉันจะเอาตำรวจไปลากคอคุณเข้าคุกเลย
น้องพิมพ์พี่ขอร้องอะนะ เด็กๆเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยอะถ้าเกิดไม่พอใจอะไรก็มาลงที่พี่คนเดียวก็พอ
ก็บอกว่าชื่อแพมก็แพมสิพวกแกไม่ต้องมาพูดมากเลย รอรับโทรศัพท์ฉันแค่นั้นพอ แล้วถ้าพวกแกแจ้งตำรวจไอเด็กสองคนเนี่ยตายแน่ แค่นี้นะ
หยุดนะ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 
หยุดนะ หยุดนะหลานยาว
ทุกคน อย่าเพิ่งฟูมฟายไป ตอนนี้เราต้องมีสติเอาไว้
มีสติอะไรเล่า มันจับหลานฉันไปอ่ะ
หลานพี่ก็โดนจับเหมือนกันนะพี่ก็ห่วงไอ้จอร์จไม่แพ้เธอหรอก แต่ว่าตอนนี้เราต้องมีสติเอาไว้เพื่อจะได้หาทางแก้ไข
หยุดร้องได้แล้วยุนอาพี่อยู่นี่ทั้งคน
แหม เก่งจริงนะตัวแค่นี้ทำแมนปกป้องสาว
ลุงจับพวกผมมาทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเรียกลุงเลยเหรอวะฮะ เรียกมันดีๆหน่อยเว้ย
ปู่จับพวกผมมาทำไมอ่ะ
เออค่อยน่าฟังหน่อยทุย เรียกพี่สิวะ
โห หน้าตาก้านโลกขนาดนี้ให้เรียกพี่เหรอ
เฮ้ยดูมันพูดสิวะ แกหุบปากไปเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับบ้านแล้ว แต่ไม่รู้บ้านไหนนะ หรือจะเป็นบ้านเก่าวะ
บ้านเก่าคืออะไรเหรอคะพี่จอด
บ้านเก่าก็คือบ้านที่ไม่ใหม่ไงยุนอา ก็เขาจนเลยจะพาเราไปบ้านเก่า
เฮ้ยไอเด็กนี่ปากมันน่าโดนจริงเลยว่ะ
เฮ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งทำอะไรมันเลย จนกว่าพี่มันจะมา
พวกลุงไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ยังไงพี่รักกับคุณรวิทย์ก็ต้องมาช่วยพวกเราแน่
ๆเออเดี๋ยวจะคอยดู
เก่งจริงนะเว้ย
ยุนอาไม่ต้องห่วงนะยังไงพวกพี่เขาต้องมาช่วยเรา
เฮ้ย ว่าไงคุณพิมพ์
ก็บอกว่าชื่อแพมเอ้ยนี่ เดี๋ยวก็ไม่คืนหลานให้หรอก
โอเคโอเคแพมก็แพม สรุปคุณจะเอาไงกันแน่
ฮะก็ไม่ได้เอายังไงหรอกแค่แกต้องทำตามที่ฉันสั่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะส่งโลไปให้แก แล้วแกก็ไปเอาน้องของแกคืนที่นั่น
แค่นั้นเองเหรอ
ใช่แต่แกต้องมาคนเดียวนะ แล้วก็ห้ามแจ้งตำรวจเด็ดขาด
แล้ว แล้วทำไมไม่ส่งมาให้วันนี้เลยอ่ะจะรอพรุ่งนี้ทำไมอ่ะ
ส่งเลยก็ไม่สนุกสิ ให้แกได้ลิ้มรสแห่งความทรมานไปก่อนสะใจดี
นี่คุณจิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ยเอาเด็กไปทรมานแบบนี้เนี่ยหน้าไม่อายอีเวิง
อีบ้าอย่ามาเรียกฉันแบบนี้นะ คืนแกปากดีอีก ฉันไม่รับรองนะว่าไอ้เด็กพวกนั้นมันจะเป็นยังไง
เฮ้ยคุณพิมพ์คุณเฮ้ย
วางไปแล้วเหรอ
วางไปแล้วอะ ทุกคน ทุกคนต้องเข้มแข็งแล้วก็มีสติอย่างที่ลุงสิงห์บอกนะ ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้เรารู้ location แล้วอะเดี๋ยวเดี๋ยวรักจะไปรับเด็กๆด้วยตัวของรักเองค่ะ
เฮ้ยคุณไปคนเดียวอย่างนี้ได้ไงผมไม่ยอมนะ
คุณไม่ได้ยินที่คุณพิมพ์เขาพูดหรือไงฮะ
เฮ้ยแต่ มันอันตรายมากเลยนะคุณ
คุณไม่ต้องห่วงหรอกรักฟ้าสักอย่าง
ขอบใจนะรักฟ้าที่บอกทุกคนมีสติอะ คุณนี่มันสตรองจริงเลย มันเป็นไรเนี่ย องค์คุณแม่ประทับเหรอ รักฟ้า เฮ้ย รักฟ้านี่คุณเป็นไรเนี่ย
ฉันเป็นห่วงไอ้จอร์จกับยุนอา
โถ่แล้วก็บอกให้คนอื่นเข้มแข็ง
ฉันก็กลัวคนอื่นจะพลอยเป็นกังวลไง ฉันกับไอ้จอร์จนะ เรารักกันเหมือนอย่างกับพี่น้องแท้ๆเลยอ่ะ ตั้งแต่เด็ก พ่อแม่เราเกิดอุบัติเหตุเราก็ตายไปหมดเลยฉันก็ต้องมาเห็นมาอยู่กับลุงฉันน่ะเลี้ยงมันตั้งแต่ตัวมันก็เพียงเดียวเองอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรขึ้นมาจริงๆฉันจะทำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงจอร์จกับยุนอาต้องไม่เป็นอะไร คุณก็เหมือนกัน คือ ผมไม่อยากให้คุณต้องมาเสี่ยงนะ
ไม่ได้อ่ะยังไงฉันก็ต้องไปอ่ะคุณมาห้ามฉันไม่ได้หรอกเนอะ
รักฟ้า มันไม่มีใครอยากจะเห็นคนที่ตัวเองรักเป็นอะไรหรอกนะ คือผมผมหมายถึงยุนอา
ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
งั้นคุณนอนพักผ่อนเถอะนะ
คุณ ขึ้นมานอนข้างบนก็ได้นะ
จริงเหรอ
อืม
เฮ้ย จะดีเหรอ
อืม
ก็ได้ หยุดร้องได้แล้ว นอนซะ
ว้าย ตายแล้ว มานั่งทำอะไรอยู่ตรงเนี้ย ไฟก็ไม่ยอมเปิด แล้วเป็นอะไรเนี่ย
พี่เป็นห่วงไอ้จอร์จมันนะ
ที่ตอนเย็นนะทำเป็นเก่ง
ก็พี่ไม่อยากให้ทุกคนสติแตกอะ พี่เป็นห่วงไอ้จอร์จมันจริงๆนะ พี่เลี้ยงของพี่มันตั้งแต่ตัวมันเล็กๆอะ พี่เป็นห่วงมันนะ
ฉันก็ห่วงยุนอาเหมือนกัน ฉันก็ รักหลานฉันมากนะ
หลานเราต้องปลอดภัยเนาะ
ใช่ เด็กๆต้องปลอดภัย
<laughs> ล็อตเนี้ย คุณจัดการกระจายไปได้หลายที่เลยอ๋อผมมีของแถมไปให้ด้วยนะ รับรองเลยว่าเด็ด <laughs> ก็ใครที่มันเอาของไปให้คุณเนี่ยคุณก็เอามันไปด้วยเลย
คุณพ่อคุยกับใครเหรอคะ
แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวฉันโทรกลับ ก็คนที่จะช่วยจัดการอีนางรักฟ้าให้เรายังไงลูก
จริงเหรอคะ
จริงสิ คราวนี้ ลูกจะไม่เห็นหน้ามันอีกต่อไป
ดีค่ะพิมพ์เกลียดขี้หน้ามัน ให้มันหายไปเลยซะได้ก็ดีนะคะ คุณพ่อคะ ขอพิมพ์จัดการมันเองได้ไหมคะ
อย่าเลยลูก ให้คนของเราจัดการน่ะดีแล้ว
แต่พิมพ์อยากจัดการมันเองนี่คะ นะคะคุณพ่อ ให้พิมพ์เอาตัวนางรักฟ้าไปส่งให้ลูกน้องของคุณพ่อเองเถอะค่ะ นะคะคุณพ่อ
ก็ได้ แต่ว่าต้องให้คนของเราไปด้วยนะลูก แล้วลูกเองต้องระวังตัวให้มาก
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา
ไอ้จอร์จอยู่ไหนไอ้จอร์จ
มะนาวโซดารักษาทุกโรค
โอ้ย
แมวขยะอะไรเนี่ยเขาไม่เชื่อกันแล้วไหม
หลอกไม่ต้องดูหลอก
เฮ้ย ส่งมาแล้ว
เฮ้ย
จริงเหรอ
อยู่อยู่ที่ไหนอะ
แป๊บนึง
อะไรอะไรเป็นไรอะ
เฮ้ยก็ก็รับดิ เปิดโฟนเลย
เดี๋ยวเขาตัดสายรีบรีบรับ
เปิดโฟน
ฮัลโหล
เห็นโลแล้วใช่ไหม คืนนี้เที่ยงคืนแกต้องไปถึงที่นั่น ถ้าช้ากว่านั้นอีเด็กพวกนั้นตายแน่
ทำไมต้องเที่ยงคืนด้วยอ่ะเป็นซินเดอเรลล่าหรือไง
ซินเดอเรลล่าบ้านแกสิตลกไม่รู้จักเวลาเวลาไม่รู้แหละยังไงเที่ยงคืนแกต้องมาถึง แล้วก็ต้องมาคนเดียวเท่านั้น แล้วถ้าแจ้งตำรวจก็รอรับศพน้องกับหลานแกได้เลย แค่นี้นะ ไป
เฮ้ยฮัลโหลฮัลโหล
เอาตายเลยพี่
เดี๋ยวรักไปเองค่ะ
เฮ้ยผมไปด้วยดิ
ไม่ได้คุณไม่ได้ยินที่เขาพูดหรอถ้าเกิดคนอื่นไปด้วยจะเกิดอะไรขึ้นน่ะ
เฮ้ยคุณ
คุณรวิทย์ ก็ปล่อยให้ล้างไปเถอะไม่ต้องห่วงหรอกยังไงล้างก็ต้องพาเด็กๆกลับมาได้
ขอบคุณนะลุงที่เชื่อใจฉันอ่ะ
เออแต่ยังไงก็ต้องระวังตัวนะเว้ยรัก
คุณรักคะฝากด้วยนะคะ พายูนามาให้ได้นะคะ
ฝากด้วยนะลูก
คุณรักฝากด้วยนะครับ
ค่ะ รักสัญญานะคะ ว่าจะพายุนอากับไอ้จอร์จ กลับมาให้ได้ค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
เฮ้ยระวังตัวนะเว้ย เออไป
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
คุณผู้หญิงคะ วันนี้กินอะไรดีคะ
เฮ้ยกินอีกเหรอ
คืนนี้พี่สาวแกเสร็จแน่
ป้าจะทำอะไรพี่สาวผมอะป้าพิมพ์เดือน
นี่พวกแกรู้ได้ไงว่าเป็นฉันอะฉันอุตส่าห์พรางตัวมาเป็นอย่างดี
โอ้โหแค่เดินเข้ามาก็รู้แล้วกรีดกายขนาดเนี้ยมีป้าอยู่คนเดียวแหละ
ใช่
นี่พวกแกจะเอออหอหมกกับมันทำไม
อุ้ยขอโทษครับ
ถึงรู้ไปก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ยังไงคืนนี้พวกแกก็เสร็จแน่
ทำไมป้าผิงต้องเอาพวกเรามาในที่นี่เหรอคะ
ก็เพราะนางรักฟ้าไงล่ะมันแย่งทุกอย่างไปจากฉัน
สารเดอีเด็กเวรจะพูดแทนฉันทำแป๊ะอะไรนี่นะ
เอ้าก็จอยรู้อยู่แล้วอะว่ายังไงป้าก็ต้องพูดคำนี้จอยเลยช่วยพูดไงครับ
หืมคอยดูนะถ้าคืนนี้ฉันจัดการพี่สาวแกเสร็จฉันจะเอาแกสองคนไปทำปิ้งย่าง
โอ้ชาบูอร่อยกว่ามีน้ำไม่ซดด้วย
เฮ้ยหรอแกไปกินร้านไหนมาบอกฉันหน่อยสิ
เออกินที่
นี่เด็กบ้า ฉันไม่พูดกับแกแล้วเสียเวลาเวลา
ไม่กินชาบูด้วยกันเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเล่นมีดเลยเหรอ
อ่าพกติดตัวไว้ก็เท่านั้นเองอะป้องป้องกันไว้เออ
ไปรักฟ้าให้ผมไปแทนคุณเถอะนะจะให้ผมแต่งตัวแล้วใส่วิกเป็นคุณก็ได้
เฮ้ย มันจะเหมือนได้ไงอะคุณ คุณ ไม่ต้องห่วงหรอกนะเดี๋ยวฉันจะไปรับเด็กๆเองฉันสัญญา
ฟ้า คุณต้องไม่เป็นอะไรนะ
คุณวิทย์
สัญญากับผมสิรักฟ้า ว่าคุณต้องไม่เป็นอะไร
ฉันสัญญา
ผมขอโทษนะ
เดี๋ยวฉันรีบไปดีกว่าเดี๋ยวจะเลยเวลา
รักฟ้า
ค่ะแม่
นี่เป็น ของที่พ่อตวิทย์ เขาให้แม่เอาไว้
แล้วให้รักทำไมล่ะคะ
ก็ พระจะได้คุ้มครองเธอไง
ถ้าเกิดว่าเสร็จเรื่องแล้ว เดี๋ยวรักรีบจะเอามาคืนนะคะ
ไม่เป็นไร ฉันให้ ถือซะว่าเป็น ของขวัญรับสะใภ้ก็แล้วกันนะ
คุณแม่
แม่ฝากด้วยนะลูก
เดี๋ยว รักไปก่อนนะคะ
โชคดีนะลูก
อุ้ยนี่จะไปไหนกันเนี่ย
ผมจะไปช่วยรักฟ้าครับ
ตกลงจะแอบตามกันไปจริงๆเหรอ
ใช่ครับผมปล่อยรักฟ้าไปคนเดียวไม่ได้หรอกครับ
ใช่ครับคุณแม่ผมก็อยากไปช่วยด้วย
พี่ก็ด้วย
นี่ สองคนนี้เขาไปนะโอเคแกจะไปเป็นภาระเขาทำไม
อ้าวน้องหนกไงพูดงั้นน่ะพี่เนี่ยแชมป์มวยเก่านะ
อุ้ยมันกี่สิบปีมาแล้วฮะตอนนี้แค่เดินให้ไหวก็พอแล้ว
ปากเรียบเพียเลย
ระวังตัวด้วยนะคะคุณวา
ไม่ต้องห่วงครับ
ไปรีบไปเถอะตามไม่ทัน คุณแม่สวัสดีครับ
โอ้ยพระคุ้มครองนะลูกนะ
ผมไม่ห่วง
โอ้พระคุ้มครองนะลูก พระคุ้มโอ้ยไอ้บ้านี่แกจะมาว่าฉันทำซากอะไรฮะ
ก็อยาก โดนกอดบ้าง <laughs> ไปนะ
ระวังตัวนะคะ
หลับกันอยู่ได้ จะเที่ยงคืนอยู่แล้วทำไมยังไม่โผล่หัวกันมาสักที
ป้าส่งโลผิดเปล่า
เออว่ะ
ทำไมไม่ส่งรถไปรับล่ะคะ
เออใช่มันจะได้สะดวกกว่าเฮ้ยจะบ้าเหรอฉันเรียกมันมาจัดการไม่ได้เรียกมันให้มาปาร์ตี้จะส่งรถไปรับได้ยังไง
เอา
ถ้าแกมาช้าหลังเที่ยงคืน เด็กสองคนนี้กลับไปเป็นศพแน่
อย่าลืมลงชื่อด้วยนะครับ
จากพิมพ์เดือนเฮ้ยไอ้บ้า
ติดคุกแน่งานนี้
อีเด็กบ้านี่พวกแกหาอะไรมาปิดปากมาหน่อยสิ จริงเด็กเวรเอ้ย
ปูปู ปูที่ไหนเล่าปูอย่าเอ้ยปู
คุณคะ ช่วยให้ทุกคนปลอดภัยด้วยนะคะ
คุณผู้ชายไม่ได้ไปเกิดใหม่แล้วเหรอคะคุณผู้หญิง
นี่ แกไม่ต้องสาระแหน่ได้ไหมนางมะลิ
คะ เราจะไม่แจ้งตำรวจกันจริงๆหรอคะ
แม่ว่า รออีกสักหน่อยเถอะ นี่แม่ก็ไม่รู้ว่า นางพิมพ์เดือนน่ะจะทำอะไรกับเด็กๆหรือเปล่า
มาสักทีไปเปิดประตู จอร์จอยู่นะ มาได้สักทีนะรักฟ้า แกรู้ไหม ว่าแกทำอะไรกับฉันไว้บ้าง
ฉันไม่ทำอะไรให้คุณฮะคุณพิมพ์เดือน
นี่แกรู้ด้วยเหรอว่าเป็นฉันทำไมไม่รอให้ถอดหมวกก่อนจะได้ลุ้นหน่อยสู่รู้จริงๆ
คุณไปทำหน้ามาใหม่เหรอหมอเถื่อนปะเนี่ยทำไมหน้าเป็นแบบนี้
หมอเถื่อนบ้านแกสิ เป็นเพราะว่าพวกแกหลอกผีฉันฉันเลยขับรถชนแล้วหน้าฉันเป็นแบบนี้
ก็คุณมันโง่เองอ่ะจะมาโทษคนอื่นทำไม
อีนี่ปากดีนะ ลองสวดดูสิไม่งั้นอีเด็กพวกนี้ตายแน่
อืมอืมอืมพี่รักฟ้าช่วยอาด้วยอืมอืม อืม อืม
สะใจจริงๆเรื่องแกคนไม่มีทางสู้ หยิบขึ้นมา
นี่กระเป๋าของคุณลักฟ้าใช่ไหมครับ
เราข้างในนี้มีอะไรไหม
คงเป็นยาเสพติดครับ
อะไร จะบอกนะว่าเป็น
อย่ามาสาระแนอยากรู้ข้างในคืออะไร หน้าที่ของแกคือส่งมาได้ถึงที่ หยิบขึ้นมา
ไม่เอา
ไปฉันบอกให้หยิบ
ไปฉันไม่ทำฉันรู้ว่าข้างในมันมีอะไร
แกไม่มีสิทธิ์มาต่อรองอะไรฉันทั้งนั้น หยิบ
เฮ้ย อย่าทำอะไรด้วย
พี่รักฟ้าช่วยอากับพี่
แกรู้ใช่ไหม
พี่รักฟ้า
แกไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้น
พี่รักฟ้า ช่วยด้วย พี่รักฟ้า
เธออ่อนแอก็แพ้ไป ถ้าเธออ่อนใจก็ไปก่อนจะเตรียมตัวใหม่ดีนี้คงไม่เดือดร้อนไม่อ่อน